ตอนที่ สองพันแปดร้อยเอ็ด ของที่ระลึกจากบรรพบุรุษที่สอง ตากองค์จักรพรรดิเอาแต่ใจ เหรอทำไม นายถึงเป็นแบบนี้ไปว่าน ขมวดคิ้ว มิสเตอร์ไป สายตาของจักรพรรดิแห่งอำนาจอยู่ในสถานที่ต้องห้ามในราชวงศ์อิมพีเรียล แม้แต่ในบรรดาจักรพรรดิก็มีบุคคลที่มีสิทธิพิเศษเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้ามา ในฐานะเจ้าชาย ไปว่าน ก็มีสิทธิ์เข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ แน่นอนว่าเขารู้ว่า แวว ตา ขององค์จักรพรรดินั้นเอาแต่ใจ แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมมิสเตอร์ไป ถึงกล่าวถึงดวงตาของจักรพรรดิซึ่งแตกต่างจากความเชื่อง ความสัมพันธ์คืออะไร มิสเตอร์ไป ตอบอย่างใจจดใจจ่อสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันนี้มีความพิเศษมากมันเกิดจากหญ้าและต้นไม้ที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามมันได้มาจากการผจญภัยร่างกายของร่างกายร่างกายสองขั้วที่ได้รับสัญชาติโครงสร้างร่างกาย และการคิดและสองระบบสิ่งมีชีวิตต่างกันทั้งหมดการควบคุมความคิดโดยทั่วไปก็เหมือนกับวิธีการของมิสเตอร์หยิน และมันจะไม่เกิดผลสำหรับเขา หลังจากหยุดชั่วขณะมิสเตอร์ไป กล่าวต่อไปว่าตามสิ่งที่รู้กันอยู่ด้านล่างดวงตาของจักรพรรดิคือดวงตาของพระเจ้าที่แท้จริงที่บรรพบุรุษคนที่สองทิ้งไว้ให้ด้วยพลังแห่งการสั่งซื้อโดยเด็ดขาดด้วยพลังแห่งสมบูรณ์ คำสั่งคุณสามารถใช้เสาเอเลี่ยนนี้ได้ร่างกายถูกแบ่งออกและถูกระงับและเมื่อคุณต้องการเพียงเทคนิคที่สับสนง่ายๆคุณสามารถควบคุมได้โดยไม่ต้องใช้หัวผีเพื่อกำจัดปัญหา กฎหมายนี้เป็นไปได้จริงหรือไปว่านจ้องไปที่มิสเตอร์ไป ฉันแค่คาดเดา แต่ฉันไม่คิดว่าจะมีความแตกต่างมากนักแต่มีความจำเป็นที่เจ้าชายน้อยต้องจำไว้มิสเตอร์ไปกล่าวพร้อมกับถอนหายใจลึกๆในช่วยพูดหน่อยสิดวงตาของไปว่านเหมือนดาบที่แหลมคมโดยปกติจ้องมองไปที่มิสเตอร์ไปราวกับจะมองทะลุหัวใจและปอดของเขาดังที่มิสเตอร์ไป กล่าวว่าดวงตาแห่งความเป็นเจ้าโลกของจักรพรรดิคือซากศพของจักรพรรดิองค์ที่สองซึ่งเป็นดวงตาของพระเจ้าที่แท้จริงหลังจากที่เขาได้เลื่อนขั้นสู่ระดับพระเจ้าที่แท้จริงมันเป็นยีนสูงสุดของวิวัฒนาการของจักรพรรดิองค์ที่สองและเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ อำนาจจักรพรรดิองค์ที่สองไม่ได้เลือกที่จะเข้าไปในวิหารยีนแต่เลือกที่จะละสายตาจากพระเจ้าที่แท้จริงของเขาไว้ในราชวงศ์จักรพรรดิเพื่อระงับอากาศในประเทศของจักรพรรดินั่นเป็นหัวใจหลักของระบบป้องกันประเทศของจักรพรรดิด้วยมันเทียบเท่ากับตำแหน่งเทียนแห่งวิหารมันเป็นอาวุธหนักที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตของครอบครัวมีความสำคัญมากกว่าสิ่งประดิษฐ์ทั่วไป มันจะต้องไม่สูญหายไม่ต้องพูดถึงมิสเตอร์ไปใครก็ตามที่กล่าวถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสายตาของจักรพรรดิไปว่านจะระมัดระวังในกรณีที่เขาถูกใช้โดยคนเมื่อคุณใช้สายตาของจักรพรรดิในการครอบงำร่างกายสองขั้วของเขาอย่ารีบร้อนเกินไปคุณต้องทำการสมคบคิดมิฉะนั้นจะมีผลตอบโต้นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องระลึกถึงองค์ชายของเจ้าชายหากของคุณพระราชประสงค์จริงพยายามอย่ากังวลมิฉะนั้นอาจเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่มิสเตอร์ไปกล่าวอย่างกระทันหันดวงตาแห่งความเป็นเจ้าโลกของจักรพรรดิเป็นพื้นฐานสำหรับจักรพรรดิของฉันในกรณีนี้เจ้าชายไม่มีสิทธิ์ที่จะนำสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาในบ้านมีวิธีการอื่นได้หรือไม่ไปว่านกล่าวมิสเตอร์ไปครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และกล่าวว่าไม่มีสิ่งที่เป็นเช่นนี้ฉันเคยได้ยินมาว่ามีหนังสือของจักรพรรดิเล่มหนึ่งในโลกซึ่งสามารถใช้ในการปิดผนึกสิ่งมีชีวิตจำนวนมากในโลกได้หากคุณใช้สิ่งนี้หนังสือคุณสามารถควบคุมความแปลกแยกประเภทนี้ได้โดยธรรมชาติ คัมภีร์จักรพรรดิของจักรพรรดิไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วและเป็นไปไม่ได้ที่จะยกเว้นให้กับมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กไปว่านกล่าวดังนั้นไม่มีอะไรต้องทำในอนาคตประเทศของจักรพรรดิก็เหมือนก้อนเมฆและเจ้าชายแห่งมงกุฎอาจต้องการพบพวกเขาอีกครั้งมิสเตอร์ไปเล็กน้อยอย่างสุภาพไปว่านส่งนายไปออกไปดวงตาแห่งความเป็นเจ้าโลกของจักรพรรดิมีความสำคัญอย่างยิ่งไปว่านไม่เชื่อในคำพูดของมิสเตอร์ไปและเชิญขุนนางหลายคนของจักรพรรดิมาขอความคิดเห็นและดูว่ามีวิธีใดที่จะควบคุมแฮนเซนได้อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอย่างที่มิสเตอร์ไปกล่าวพวกเขาก็ทำอะไรไม่ถูกกับแฮนเซนเช่นกันแม้แต่ผีเสื้อที่แข็งแกร่งที่มีความคิดและควบคุมพันธุศาสตร์ได้ดีก็ไม่สามารถควบคุมความคิดของแฮนเซนได้ลุงคิดว่าวิธีการที่คุณไปบอกว่าเป็นไปได้ไหมหลังจากไปว่านเชิญลุงของเขามาเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมแฮนเซนได้และเขาก็พูดวิธีที่มิสเตอร์ไปพูดกับลุงของเขาดูเหมือนจะสมเหตุสมผลแต่ก่อนที่จะลองจริงๆฉันไม่สามารถพูดได้ว่ามันมีประโยชน์จริงหรือไม่นานวยกังกล่าวด้วยความเอือมระอาลุงรู้สึกว่าลองดูไหมไปว่านถามอีกครั้งยิ่งการแสดงของแฮนเซนมากเท่าไหร่ไปว่านก็ยิ่งต้องการที่จะยอมรับความคิดของแฮนเซนมากขึ้นเท่านั้นและเขาก็เห็นฉากแสงสีเขียวในสวนลอยฟ้าซึ่งเดาว่าห่วงโซ่อาจจะอยู่ภายในสวนลอยฟ้าบางทีหัวหน้าเทพก็อยู่ในนั้นด้วยสวนลอยฟ้าซึ่งทำให้ไปว่านต้องการที่จะได้รับความคิดของสวนลอยฟ้าอย่างเร่งด่วนแม้ว่ามันอาจจะมีประโยชน์แต่ดวงตาของจักรพรรดิก็สำคัญเกินไปสิ่งเล็กๆเช่นนี้ดีที่สุดคืออย่าใช้มันเบาๆเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแม้ว่าคุณจะอยู่ในเวลานั้นก็ตาม แต่ก็กลัวมันเป็นไม่ดีที่จะสารภาพบาปของคุณ ให้คำแนะนำที่ไหนว่าไปหวานอยากได้สวนลอยฟ้านอกเหนือจากทรัพยากรของสวนลอยฟ้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นของเทพเจ้าที่ทุกคนในจักรวาลต้องการ ได้เทพและก้าวสู่ท้องฟ้าเพื่อบรรลุตำแหน่งเทพเจ้า นี่คือดินแดนสูงสุดที่พลังระดับเทพที่แท้จริงไม่อาจบรรลุได้ ไปหวาน ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปได้อย่างไร หลังจากส่งนายห้วย ไป ไปหวาน ใช้วิธีการมากมาย การทรมานทุกชนิดถูกใช้เกือบครั้งเดียวในแฮนเซน แต่ไม่มีทางใดที่จะทำให้แฮนเซนยอมจำนน เขาอดไม่ได้ที่จะขยับความคิดบางอย่าง สถานการณ์ของแฮนเซนเลวร้ายมาก เขามีแผลเป็นทั่วร่างกาย ช่วงนี้ไม่ทรมาน อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดทางร่างกายทำให้เขาสั่นคลอนได้ยาก ไปหวานไม่สามารถหาวิธีควบคุมความคิดของเขาได้ แฮนเซนยืนกรานมาจนถึงตอนนี้ และเขาก็ไม่ได้อิดโรย เขารู้ว่าไปหวานอยากได้สวนลอยฟ้า เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าเขาก่อนที่เขาจะบรรลุเป้าหมาย แฮนวานจีมองไปที่แฮนเซนซึ่งเต็มไปด้วยสีดูถูก หลังจากไม่แยแสเป็นเวลานานทันใดนั้นเขาก็ปิดล็อกแรงโน้มถ่วงสูง และนำแฮนเซนขึ้นมา และหันออกจากห้องโดยสารแรงโน้มถ่วง เขาครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของสวนลอยฟ้า และหัวหน้าเทพเจ้าได้ และวางแผนที่จะพาแฮนเซนไปอยู่ในสายตาของจักรพรรดิและลองทำตามวิธีการของมิสเตอร์ไป ตอนนี้อารมณ์ของหานเซินแย่มาก ฉันไม่รู้ว่าไปว่านอยากพาฉันไปไหน ดูเหมือนว่าคุณไปจะจำฉันไม่ได้จริงๆมิฉะนั้นจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยอย่างน้อยก็ควรให้คำแนะนำแก่ฉัน อะไร ไปว่านพาแฮนเซนไปตลอดทาง และหลังจากผ่านจุดตรวจมาหลายครั้งหานเซินก็แอบมอง ห้องนอนของจักรพรรดิอาจจะไม่ได้มีการป้องกันที่เข้มงวดขนาดนั้นผู้ชายคนนี้จะพาฉันไปไหน หัวใจของแฮนเซนก็น่าอายเช่นกัน หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็ยังไม่ฟื้นตัว และยังมีอาการตื่นตระหนกเล็กน้อย เมื่อไปหวานหยุดอยู่หน้าพระราชวัง แฮนเซนก็เห็นรูปปั้นหินที่เขาคุ้นเคย รูปปั้นหินที่เขาเคยเห็นในพระราชวังอิมพีเรียลเป็นรูปของบรรพบุรุษคนที่สองของราชวงศ์จักรพรรดิ มีเพียงรูปปั้นหินที่นี่แตกต่างจากรูปปั้นหินของบรรพบุรุษทั้งสองในพระราชวังอิมพีเรียลอยู่บ้าง รูปปั้นของบรรพบุรุษทั้งสองยืนอยู่บนแท่นหินของพระราชวัง มีความสมดุลในมือ รูปปั้นหินทั้งตัวดูเคร่งขรึม และเคร่งขรึมราวกับว่าทุกอย่างยุติธรรม และยุติธรรม เช่นเดียวกับของธรรมบัญญัติไม่มีความโศกเศร้า และไม่มีความสุขที่จะดูถูกสามัญชน
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ